เพลงลูกทุ่ง เรื่องรุ่งคู่ไทยมานาน เหนือกลางใต้อีสานเหนือกลางใต้อีสานเป็นตำนานลูกทุ่งเพลงไทยเป็นตำนานลูกทุ่งเพลงไทย
ลูกทุ่งเพลงที่คอยสร้างสรรค์เห็นความสำคัญ ฉันก็แอบภูมิใจ ล้วนมีคุณค่าควรรักษาเอาไว้ วัฒนธรรมไทยให้อยู่คู่ไป นานนาน
เพลงลูกทุ่ง เรามุ่งเพื่อมาช่วยกัน เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานตำนานเพลงไทย เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานวัฒนธรรมไทย เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย
พี่ใหม่ฉันเนี่ยสงสัยจังเลยเนี่ย สงสัยจังเลยเนี่ย
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว ถึงแล้วจ้าคนสวย20 บาทจ้ะ ราคากันเองนะเนี่ยไม่ต้องต่อไม่ต้องลดด้วย สงสัยความรักของเราจะแกะออกยากนะจ๊ะ ดัดฟันไม่พอยังเป็นสิวอีก อย่างเงี้ยสเปคหลอด เอาไอ้จวด จวด ไอ้นี่เผลอไม่ได้เลยเผลอเป็นหลับขยับเป็นกิน ไอ้จวด ไอ้จวดเฮ้ยตื่น โอ้โหจวด ไอ้จวด
ผู้ผมไม่อยู่ผู้ผมไปเที่ยวเหลือเจ้าคนเดียวเหตุการณ์ปกติครับผม
ขับวินไม่ใช่เป็นยามไอ้บ้า
โอ้หลอดปลุกทำไมเนี่ยกำลังหลับเพลินๆกำลังฝันหวานเลย
เร็วเลยเล่นต่อเล่นต่อ
ไปทนานอ่ะ
ก็นานนะดิ
ถึงไหนแล้วเนี่ย
อะไร
โกงปะเนี่ย
จะโกงบ้าอะไรเล่า
นี่
ไปส่งคนมา
เหมือนขี้ตาอยู่นะไม่ได้โกงนะ
ไม่เลยโกง
เอา
เร็วเร็วเร็ว
เดินโคนเอา
อ้าวเดินโคนนี่ก็แจ่มมาดิ
ทำไง
ลุก ไอ้จวด
อะไร
ไปไหน
เอาก็หลอดบอกให้จดลุก
โอ้ไอ้บ้า
อะไรอ่ะ
ข้าหมายถึงเนี่ยลุกคาดไม่ใช่เองลุกยืน
อ๋อเดี๋ยว ไปส่งผู้โดยสารแล้วทำไมไปชั้นนานเทียว
โอ้โหพูดแล้วยังเจ็บใจไม่หายเลยเนี่ย
เจ็บใจเรื่องอะไร
ทำไมโลกเราเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้นะ
ทำไมโลกมันจะแตกเหรอ
พอมีโลกโซเชียลมีอินสตาแกรมมีเฟซบุ๊กมีไทม์ไลน์แล้วเข้ามาอย่างเงี้ยสื่อออนไลน์เดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้อะจวด
อ่ะฮะ ทำไมจะบ่นเรื่องอะไรเนี่ยมีอะไรมาเล่าให้ฟัง
ก็คนมุงกันเต็มเลยเมื่อกี้ป้ายรถเมล์
รถชนคนตาย
รถชนไม่เกี่ยวเลยรถไม่ได้ชน
แล้วอะไรอ่ะ
ก็ มีผู้หญิงมากัน3 คนเลย
สามคน
ไอคนโตอะ ควักนมให้เด็กดูด
อุ้ย
ดูดิโลกเราเดี๋ยวนี้มันเป็นอย่างนี้แล้วอะจวด
น่าไม่อาย ขนาดนั้นเลยเหรอ กลางผู้คนเยอะๆฟักนมให้เด็กดูด
ไอเราก็อยากรู้เราก็เข้าไปดูไอผู้หญิงที่เอานมให้เด็กดูดอะพอเห็นหน้าฉันปุ๊บ ไม่สลดไม่อะไรไม่อายด้วย
ไม่มียางอายไม่สลดของหญิงไทยเลย
ก็ยังเอานมให้เด็กดูดอยู่อะจวดดูดิ
เดี๋ยว หลอด
ทำไม
ผู้หญิงที่ฟักนมให้เด็กดูดนี่อายุประมาณเท่าไหร่
35 36แล้ว
35 36วัยกำลังอ้อ
เอ้ย
เดี๋ยวแล้วไอเด็กที่ดูดนมเนี่ยอายุเท่าไหร่
ประมาณ2 เดือน
ประมาณ2 เดือนโถไอ้บ้า
อะไร
อันนั้นแม่เขาฟักนมให้ลูกดูดครับคุณหลอดครับ
เอาเหรอไม่รู้ว่าเห็นคนมุงมันยังไม่อายเลยอะ
จะไปอายทำไมเราเขาให้ลูกเขาดูดนม
นี่เขามากัน3 คนไอ้คนโตข้างๆเขานะ อายุสักประมาณ18 19เงี้ย
18 19
ไอเราก็ถามบอกพี่จ๋า ข้างๆอ่ะ น้องสาวเหรอ
เขาตอบว่าไง
เขาบอกไม่ใช่ค่ะ
อ้าวแล้วเพื่อน
อันนี้ลูกหนูค่ะ
ลูกเขา
ไอเราก็เห็นลูกเขาสวยไงไอเราก็ ขอเบอร์ดีกว่า
ขอเบอร์เลย
ไอเราก็บอกน้องจ๋าสวยจังน่ารักอ่ะพี่ขอเบอร์ได้ป่ะจ๋า
แล้วเขาว่าไง
เขาไม่ให้
ทำไมเขาถึงไม่ให้อ่ะ
ก็เขาบอกถ้าเกิดให้เบอร์ฉันมาเขาก็เหลือแต่เครื่องเปล่า
โถนี่มาขวดได้ ขอเบอร์โทรศัพท์เขาไม่ได้ไปขอซิมเบอร์โทรศัพท์เขามา
ไม่รู้อะดิอย่างนี้เข้าตำราเลยเนี่ย
เขาตำราเขาเรียกว่าแม่สาวลูกสวย
เฮ้ย
ไปยังไปยังไปยัง
ฮะ ไปไหนอะจะไปขอเบอร์เขาโถ่ไอ้บ้า
จะไปขอโทรศัพท์มาจะได้เขาขอเบอร์
เอ้ยบ้าเอ้ยไม่เอาไม่เอาให้เล่นหมากรุกต่อเล่นหมากรุกต่อลูกเขาเมียใครเราก็ไม่รู้อย่าไปยุ่งเลยไม่ดี
นี่เดินมาเดินมาเดินมาอ่ะ
อะไร
มาไง
เดินมานี่เดินมา
เธอยังเนี่ยโอ้โหหาตั้งนานแล้ว รอนานแล้วเนี่ย
น่าจะอยู่เล่มนี้นะ เดี๋ยว นี่เจอแล้วเจอแล้วเสรีรุ่งสว่างนี่คนนี้แหละคนนี้แหละ
ก็ว่าแล้วเชียร์ฉันก็ว่าแล้วต้องเป็นเสรีรุ่งสว่างร้องแน่เพลงแม่สาวลูกสวยเนี่ย
ใช่
ชอบด้วยเพราะมากหามานานแล้ว
อืม
แล้วใครแต่งเนี่ย
คนแต่งเหรอเดี๋ยวนะ นี่พระอาจารย์ไพฑูรย์ขันทองหรือ ดากี้ขี้เมาไงครับ
อ๋อ อยู่ในร้านเราเนี่ย
อ๋ออยู่ในร้าน
แล้วเราจะรออะไรอยากรู้มานานแล้ว
ใช่
เราก็ต้องไปถามอาจารย์กันดีกว่าเลย อาจารย์ขาหนูสงสัยมานานแล้วอะค่ะ
เอา
เพลง จริงๆเลยอาจารย์เขากำลังนั่งจิบโอเลี้ยงสบายๆใจจะได้ ทอดบรรยากาศเผื่อจะได้แต่งเพลงได้อีกเพลงหนึ่ง
อ๋อหนูสงสัยหนูก็อยากรู้ใช่ไหมหนูอยากรู้ว่าหนูก็ต้องถามไง
อยากรู้อะไรจ้ะน้องเพลงถามพี่หลอดได้เลยพี่หลอดได้รู้ทุกเรื่องเผือกทุกงาน
ครับผม
งั้นใครแต่ง
พี่ไงเป็นคนแต่งสินสอด 90,000 ทอง9 บาทถ้าลูกตู้2 คันไปแต่งทุกอุบล
บ้าไง น้องเพลงเขาถามหมายถึงว่าใครเป็นคนแต่งเพลงไม่ใช่ให้แกไปแต่งงาน
ไม่รู้เห็นบอกแต่ง
ฟังไม่ได้สับแล้วจับไปกระเดียด
อยากรู้อะไรถามพี่
อยากรู้ว่าใครเป็นคนแต่งเพลงแม่สาวลูกสวย
โอ้ นึกว่าเพลงอะไร
เพลงอะไร
ไอเพลงลูกสวยแม่สาวแม่สาวลูกสองลูกสองแม่สาวแม่สาวลูกสวย แม่ทำไมล่ะถูกแล้ว ตกใจอะไรนักหนา
สรุปว่าใครเป็นคนแต่งเพลงแม่สวยลูกสาว
ถูกแล้ว
ไม่ถูกแม่สาวลูกสวย
ก็ถูกแล้วไง อยากรู้ว่าใครเป็นคนแต่งเพลงแม่สาวลูกสวย นั่นสิเราก็อยากรู้ว่าใครเป็นคนแต่ง
เขาเอง
โอ้ยเขาเองพูดจะน่ารักเลย
ลูกกับแม่คนไหนแน่แก่กว่ากันขนาดเห็นกันทุกวันยังเถียงกัน กับเพื่อน เหมือนปีเดียวกันเกิดห่างกันไม่กี่เดือนดูหน้าตาก็เหมือนนั่งเถียงกับเพื่อนทุกวัน ลูกกับแม่คนไหนแน่เกิดก่อนดูผิวพรรณเนื้ออ่อนน่าเก็บไปนอนหลับฝัน เขียนคิ้วเขียนตาโสภาลาวันเรือนร่างก็อวบอันแต่งตามแฟชั่นโชว์สะดือ แม่ยังสาวลูกก็สวยสวยทั้งสองลูกก็ผ่องแม่ก็ผ่องคนร้องฮือ เป็นลูกไก่จะเก็บไว้ในกำมือเป็นสินค้านะหรือจะแย่งซื้อก่อนใคร ลูกกับแม่คนไหนแน่แก่กว่ากันขนาดคนบ้านใกล้กันยังยืนยัน ไม่ได้ เห็นแม่ว่าลูกเห็นลูกว่าแม่แม่กลุ้มใจโซภาหน้าหลงไหลแม่ยังสาวลูกก็สวย แม่ยังสาวลูกก็สวยสวยทั้งสองลูกก็ผ่องแม่ก็ผ่องคนร้องฮือ เป็นลูกไก่จะเก็บไว้ในกำมือเป็นสินค้าแน่หรือจะแย่งซื้อก่อนใคร ลูกกับแม่คนไหนแน่แก่กว่ากันขนาดคนบ้านใกล้กันยังยืนยัน ไม่ได้ เห็นแม่ว่าลูกเห็นลูกว่าแม่แม่กลุ้มใจโซภาหน้าหลงไหลแม่ยังสาวลูกก็สวย
แม่เสรีก็ร้องหวาน
อาจารย์ก็แต่งเพราะ
ทำนองก็สนอ
แม้ ไพเราะจับใจ
แล้วเราจะร้องเพลงชาติไทยให้ใคร
บ้าคนละมุก
ก็ไม่มีกรนะอยากเล่น
อาจารย์ขาคือเนี่ยหนูอยากรู้ว่าอาจารย์คิดยังไงถึงแต่งเพลงนี้คะ
อยากรู้ถามนี่อยากรู้ถามนี่ถามเลย
อ้าวสีหลอดไปไหน
อยู่นี่
หายตัวไว้อย่างกระสือ
อาจารย์ครับ ไอเพลงแม่สวยลูกสองเนี่ย
เฮ้ยแม่สาวลูกสวยเดี๋ยวก็แฮกกันทั้งวัน
ไอเพลงแม่สวยลูกสาวเนี่ย
แม่สาวลูกสวย
อันนี้ผิดจริง
ไอเพลงแม่สาวลูกสวยเนี่ย
เพลงแม่สาวลูกสวยเนี่ยครับที่ไปที่มาของเพลงนี้เหมือนของผมไหมอย่างผมเมื่อกี้ออกไปส่งผู้โดยสารหน้าปากซอยครับเจอแม่เขาควักนมให้ลูกกิน แล้วก็มีลูกสาวคนโตก็สวยอยู่นะเหมือนกันไหม
ไม่เหมือน คืออันนี้แม่ก็มีคนมีอายุแล้วก็ลูกยังเล็กอยู่ก็ดูดนมแม่
ครับ
ไอ้ที่แม่สาวลูกสวยเนี่ยคือผมเห็นมาที่ห้างเมอรี่คิงรังสิต
ที่ไปที่มาเนาะ
แล้วเห็นยังไงครับ
ก็ผมไปนั่งทานกาแฟกับเพื่อน
ก็เลยควักนมให้ลูกดูด
ไม่ใช่
คนละเหตุการณ์กัน
ขอโทษครับ
ไปนั่ง ทานกาแฟกับเพื่อน
ครับ
แล้วนี่แม่สาวลูกสวยเนี่ยเขาเดินคู่กันมา เราก็อุ้ยฝาแฝดนี่หว่า
สะดุดตา
สะดุดตาเลยแล้วสวยทั้งคู่เลยแล้วก็บอกฝาแฝดไอ้เพื่อนบอกเฮ้ยแฝดจริงหรือเปล่า เราก็เดินไปถามเลย
ถ้าแฝดจริงแบ่งคนละคนหรือไง
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาจารย์เขารักครอบครัว
ฮะ
โอ้มีฮะด้วย
อาจารย์ก็เข้าไปสวัสดีครับขอโทษครับใครพี่ใครน้อง
เดี๋ยวอาจารย์เข้าไปหวัดยกมือไหว้เขานี่รู้จักเขาเหรอครับ
ไม่รู้จักหรอกไม่รู้จักเห็นเขาเดินในห้างคือเราจะถามเขา
คือด้วยความสงสัย
ด้วยความสงสัยไงก็เขาก็บอกไม่ใช่ แต่ คนแม่คือฉันอันนี้คือลูกตอนนี้ดูใกล้ๆว่าแม่เนี่ยจะมีรอย
ย่น
รอยย่นริ้วรอย
ใช่ใช่ใช่
มีริ้วรอยหน่อยดูแก่กว่าหน่อยนึงเขาก็เลยบอกว่าฉันเป็นแม่
ฉันเป็นแม่นี่เป็นลูก
แล้วอาจารย์รู้สึกไงครับ
โอ้โหเราก็เป็นไปได้ยังไงวะแม่ยังสาวอยู่เนี่ย ลูกก็สวยก็เลยมา นั่งเขียนที่โต๊ะกาแฟเลยแม่สาวลูกสวย
ขึ้นไว้ก่อนเลย ค่ะ
ปี๊ดขึ้นมาเลย
ปี๊ดเลย
ปี๊ดขึ้นมาเลย
แม่สาวลูกสวยเลย ลูกกับแม่คนไหนแน่แก่กว่ากันขนาดเห็นเธอทั้งวันยังเถียงกันกับเพื่อนที่ไปเนี่ย
เถียงเพื่อนชื่ออะไรครับที่ไป
ตี
อ๋อไอ้ตี
ก็เลย เถียงกันกับเพื่อน เหมือนปีเดียวกันเกิดห่างกันไม่กี่เดือนดูหน้าตาก็เหมือนนั่งเถียงกับเพื่อนทั้งวัน นี่แหละเป็นที่มาที่ไป
เป็นที่มาของเพลงนี้และโทษนะครับอาจารย์ไปทำไมที่มะลิคิงรังสิต
ก็คือพักอยู่สี่มุมเมืองก็มะลิคิงรังสิตก็แค่นั้นเอง
ใกล้กันนะ
ใกล้กัน
ไปเดินดูนู่นดูนี่อะไร
ก็ที่ตลกไปอัดมาก่อนนี้แหละ
อ๋อ ST Video
นั่นแหละนั่นแหละที่ไปอัดที่นั่นแหละ
เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย
โทษนะครับอาจารย์ไปทำไมที่มะลิคิงรังสิต
ก็คือพักอยู่สี่มุมเมืองก็มะลิคิงรังสิตก็แค่นั้นเอง
ใกล้กันนะ
ใกล้กัน
ไปเดินดูนู่นดูนี่อะไร
ก็ที่ตลกไปอัดมาก่อนนี้แหละ
อ๋อ ST Video
นั่นแหละนั่นแหละที่ไปอัดที่นั่นแหละ
สังเกตไหมว่าผมเคยสังเกตนะพวกครูบาอาจารย์ที่แต่งเพลงเนี่ย การที่จะแต่งเพลงได้มาแต่ละครั้งเนี่ยนะเขาจะต้องไม่นั่งใต้ต้นไม้หรือไม่ก็ต้องไปหาที่เดิน
ใช่
อันไหนที่มันสะดุดตาปุ๊บจดก่อนเลย
ถูกต้อง
แล้วเป็นที่มาไง
ถูกต้อง
แล้วแต่งใช้เวลาแต่งนานไหมครับเพลง
ไม่นานวันเดียว เพลงวันเดียว
เพลงทั้งเพลงนะเพลงมีตั้งกี่ท่อนนะอาจารย์
4 ท่อน
แต่อาจารย์แต่งแค่วันเดียวจบเลย
จบเลย
นี่คืออัจฉริยะข้ามคืนนะ
ก็บอกแล้วไงก็แค่เห็นแม่กับลูกคู่นี้ปิ๊งไอเดียนึกขึ้นได้และแต่งเลยและตอนที่แต่งนี่ครับเจตนาจริงๆอ่ะจะให้ใครร้องให้คุณเสรีร้องเลยเหรอ
อ๋อไม่ใช่พอแต่งเสร็จพอดีเพื่อนกันน่ะเขาเป็นเพื่อนกับเสรีรุ่งสว่าง
ครับผม
เขาบอกโอ้อยากจะทำเสรีสักชุดหนึ่งอ่ะได้เลยเดี๋ยวเขียนเพลงมาเพิ่ม12 เพลง ก็อยู่ในชุดนี้ แล้วก็ให้เสรีร้อง
ก่อนที่อาจารย์จะเอาเพลงนี้ให้เสรีร้องเนี่ยพี่เสรีรุ่งสว่างเนี่ยครับ
ใช่
เขาดังเพลงอะไรมาก่อนพี่เสรี เขาดัง
เทพธิดาผ้าสิ้นไง
โอ้ดังแล้ว
งานวานไทยจะร้อยมาลายใบข้าวห้อยคอสาวจำปู
จำปา
นั่นแหละนั่นแหละ
เคยพูดหลายทีคิดจะมีแม่บ้านเชื่อโบราณยี่เล หากเลือกงัวดูหางแม้เลือกนางดูแม่นั่นแหละแน่เข้าที บ้านเรือนสะอาดตา พูดจาสนอดีตำน้ำพริกทุกทีเสียงตำทีจนทุ่ง สะเทือน
อ๋อเขาดังเพลงนี้มาก่อนเทพธิดาผ้าซิ่น
ดัง ใช่
แล้วหลังจากนั้นก็ดังมาเรื่อย
ดังมาเรื่อยๆจำพศไม่ได้
พอหลังจากแต่งแล้วแล้วอีกกี่เดือนถึงได้ไปบันทึกเสียง
เดือนเดียว
อ๋อมาแต่งอีกเดือนนึงก็
ใช่
อ๋อในช่วงก่อนน้ำท่วมไง
ก่อนน้ำท่วม
ๆอ๋อ
ถ้าเกิดว่าหลังน้ำท่วมก็คงจะลอยไปกับน้ำ
ใช่
ประมาณนั้น
ก็คืออย่างผมเขียนเนี่ย รักน้องเมีย อยากมีเมียยอดรักได้เพลงละ500มารักแม่ไม้ ชวนน้องแต่งงานของเกรียงไกรกรุงสยามได้เพลงละ800
นั่นคือสมัยก่อนใช่ไหม
สมัยก่อน
แล้วถือว่าเยอะไหมคะ
เยอะ
เยอะแล้วใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อ
นอกจากแต่งเพลงให้กับยอดรักสลักใจแล้วก็พี่ต้อมเสรีรุ่งสว่าง
มีใครอีก
เกรียงไกรกรุงสยาม
ชวนน้องแต่งงาน
ชวนน้องแต่งงานแต่งก็ไม่บอกจะแต่งงานทั้งที่คนดีไม่บอกให้พี่
รู้บ้าง
นี่ผมอยากทราบเพลงนี้ที่ไปที่มาของเพลงนี้
เพลงนี้
ชวนน้องแต่งงาน
ชวนน้องแต่งงานก็คือแต่งให้
จริงๆแล้วจะให้ใครร้อง
ยอดรักในชุดรักแม่ไม้
โอ้
แล้วทำไมจู่ๆเกรียงไกรถึงเอาไปร้องครับ
ก็ยอดรักร้องรักแม่ไม้เสร็จก็หยุดกินข้าวกัน เกรียงไกรวิ่งขึ้นไปชั้น4ห้องครูไพบูลย์สุภาวลี คือวิ่งขึ้นไปเอ้ามาไงต้องเขาชื่อเล่นชื่อต้อง
ต้องเกรียงไกรกรุงสยาม
ใช่ อ๋อมาดูพี่แอลเขาใส่เพลงชุดนี้เขาชอบเพลงชุดเนี้ย เรา เห็น มันไปเราก็ทำไงดีว่าจริงๆแล้วมันอีก6 เดือนถึงจะได้อัดเสียง
คือคิวของเขาอีก6 เดือน
อีก6 เดือนถึงจะได้อัดเสียงแล้วไม่ใช่เพลงนี้ เราก็ถามเด็ดดวงถามเมียเด็ดดวงเลยว่าป๋าเอาไงดีเนี่ยเด็กมันมาเนี่ยให้มันอัดเพลงชุดนี้สักเพลงไหมเดี๋ยวผมเลือกให้ เอ้า ถามแอลสิ เราก็ถามยอดรัก ก็ถามเขาก็พูดคำเนี่ยแล้วแต่พี่กี้สิ เราก็เลยดึงชวนน้องแต่งงานมาให้มา
ทำไมถึงดึงเพลงชวนน้องแต่งงานมาให้เกรียงไกรกรุงสยามร้อง
เพราะเพลงนี้เรากะว่าดังยอดรักร้องก็ดัง
ใครร้องก็ดังเพลงนี้
ใครร้องก็ดังไง
มีความมั่นใจเยอะ
มั่นใจการเขียนเพลงเราดูเนื้อหาสาระแล้วว่าเพลงต้องดัง
พอเกรียงไกรกรุงสยามมาร้องปั๊บ
ระเบิดเถิดเทิงเลย
ทำไมน้องไม่แต่งงานจะอยู่อีกนานเท่าไร จะครองโสดความรักให้หนาวใจไว้คอยใครเล่านะ ประเดี๋ยวก็แก่ เกินการมันเลือก คานเกยท่า ใครจะมาเมียงมองและไม้ตาต้นไว้ชราย่อนยาน แต่งงานเถิดน้อง อย่ามัวแต่มองข้ามผ่านเดี๋ยวตายไปยมบาลไม่สงสารขึ้นสวรรค์เลยน้อง ทำไมน้องไม่แต่งงานหรือน้องต้องการคน หล่อ รูปร่างของพี่ ก็ดีพอมาเถิดน้อง มาแต่งงานเด้อกัน
เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย
อาจารย์แต่งเพลงให้กับพี่เสรีรุ่งสว่างกี่เพลงครับ
การแต่ง 12 เพลง
12 เพลง
12 เพลง
ครับ
มีเพลงไหนที่เอ่ยขึ้นปุ๊บแล้วคุ้นหูเลย
เปี้ยงป้างรู้จัก
ก็มีแม่สาวลูกสวยนี่แหละ
อ๋อก็คือเป็นเพลงเด่นของใน12เพลง
ใช่ใช่
แล้วอาจารย์เนี่ย ผมถามย้อนไปนิดนึงได้ไหมครับ
ย้อน
ว่าที่เขาเรียกว่าดากี้เนี่ย กับไพฑูรย์ขันทองเนี่ย
เออ
ใช่
อันไหนมาก่อน
ดากี้มาก่อนดากี้นี่ตั้งแต่เริ่มเล่นตลก
ครับ
ชลธีธารทอง
ฮะ
เราเล่นตลกอยู่ตอนนั้น ไม่ใช้ชื่อดากี้ใช้แสนเมืองสิงห์เป็นนักร้องด้วยเมื่อก่อนนี้
โอ้
อ๋อร้องด้วยเล่นตลกด้วย
แสนเมืองสิงห์
เล่นตลกด้วยตอนนี้ว่า ชลธีธารทองเนี่ยเขาไปเห็นไอ้กล่องยาสีฟันดากี้
อืม
รูปข้างๆ
ครับครับ
แล้วเมื่อก่อนนี้ผมฟูอย่างนั้นไง
อ๋อ อ่าฮะ
บอกเฮ้ยเอ็งเอาชื่อนี้เล่นตลกเลย ดากี้
แล้วขี้เมาอะครับ
ก็คือเมื่อก่อนนี้ก็กินเหล้าไง
อ๋อมีดื่มบ้าง
มีดื่มบ้าง
ก็กลายเป็น character ไปเลย
เป็นใช่
แต่มันก็เข้าสละเนาะดากี้ขี้เมา
ใช่
เดี๋ยวถ้าเกิดตอนนี้ถ้าให้ท่านผู้ชม หรือพวกเราเนี่ยมองภาพแค่พูดคำว่าชื่ออาจารย์ไพฑูรย์ขันทอง หรือว่าอาจารย์ดากี้ขี้เมาเรามองภาพลักษณ์ไม่ออก
อืม
อันนี้ตอนนี้เรารู้ว่าเนี่ยคืออาจารย์ไพฑูรย์ขันทองแต่ผมและพวกผมทุกคนอยากเห็นภาพของดากี้ขี้เมา
ใช่ อ๋อตอนเล่นตลกก็เหรอขี้เมาเหรอไม่ยาก
เนี่ยไม่ยากเลย แป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียว
เฮ้ ย หายเมาก็
ย้อนกลับมาถึงเพลง
อืม
แม่สาวลูกสวย
ใช่
นะครับที่ให้พี่ต้อมเสรีรุ่งสว่างเป็นคนร้อง
เสรี ใช่ อืม
อันนี้ก็ดังปิ้งปัง
ดังนะเพลงนี้แล้วก็
อืม
หลังจากพี่เสรีร้องเสร็จก็พี่แอลยอดรักก็เอามาร้องต่อ
ใช่ใช่
ว่าอาจารย์ยังมีอีก2เพลงที่ซุ่มไว้
เพลง
ที่
แต่ไม่ตอนนี้กำลังให้ใครหรือว่าจะให้ใครร้องอยู่หรือเปล่า
นักร้องใหม่นักร้องใหม่ประสาทเสียเพราะเมียสาวคำนี้จากสมชายทองขาว นักจัดงานมาก่อนนี่แล้วก็เป็นคอลัมน์ไทยรัฐเดนิว
ครับ
นั่นแหละ
และอีกเพลงนึงครับ
อีกเพลงหนึ่งเมียอยู่ห้ามมาแย่
เมียอยู่ห้ามมาแย่
ขอเป็น มีลิขสิทธิ์ไหมอยากฟังไกด์อ่ะไกด์อ่ะปราสาทเสียเพราะพี่หลอดนั่งอยู่ข้างมึง
มีไหมเลยนะประสาทเสียเพราะเมียสาวเนี่ยไอ้คำว่าประสาทเสียเพราะเมียสาวให้เดาเนื้อเพลงนะ
ประสาท
ก็คือเราระแวงเพราะเมียเรายังสาวยังสวย
ใช่
ยังเด็กระแวงคือพวกหึงอ่ะ
หึงอ่ะหึง
หึงเมีย
กลัวคนอื่น
อ๋อ
หึงเมียหึง
มาแย่ง
ใช่นั่นแหละประสาทผมเสียผมมีเมียสวยสวยเกินพิกัดสวดทรงส่วนสัตว์นั้นจัดว่าแจ่ม
เมีย เดี๋ยว
เนื้อตัวไฟฟ้าไม่มาแทรกแซมเรือนร่างอแหลมแฉลมแชมช้อ
โอ้
โอ้
ย
ยอัดเลยอัดเลยอัดเลย
นี่ขนาดไม่มีดนตรีเนี่ย
ใช่
ใช่
แล้วคนร้องแต่งเองด้วยอาจารย์นี่แต่งให้หลายคนเนาะ
ใช่ มีนอกจากเกรียงไกรกรุงสยามมีใครอีกไหมครับ
สมมาตรราชสีมา
บทเพลง
จำใจชั่ว
ผู้หญิงขายตัวนั้นใครว่าชั่ว
ใครตัวนั้นใครว่าชั่วเสมอ
เพลงนี้ดังมาก
อาจจะเผลอพลาดไป นี่แหละ
ถึงคน
เอาแล้วคิดยังไงอะคะอาจารย์
แล้วก่อนที่สมมาตรจะมาร้องเพลงเนี่ยเขาเป็นอัดเสียงอะไรมาก่อนไหม
ไม่ได้อัดเป็นนักร้องอยู่ที่เกนติ้งไงเกนติ้งปิ่นเกล้า
อ๋อ
เดี๋ยวผมเห็นนักร้องแต่ละคนเนี่ยที่ตั้งแต่ยอดรักสลักใจแล้ว ก่อนจะมาเป็นนักร้องได้ อาจารย์ต้องขอสังขารไปยันตาคีเพื่อไปดึงยอดรักกลับมาตี
ใช่
3 ตี 4มาไหว้อาจารย์ นี่สมมาก็เป็นนักร้องเกนติ้งอีก
เล่นที่เกนติ้งตี 2แล้วก็เลิกแบ่งตังกัน นักร้องรัดคิว5 คนแขกจะกลับ
อ่ะฮะ
คือรัดคำว่ารัดคิวคือนักร้องได้มาลัย
แซงคิว
ได้มาลัย
คือเขาได้มาลัยแข
ได้มาเลยแน่ๆแต่
ใช่
กรอ
ต้องเสียค่าแซงไง
สมัยก่อนเนี่ยเขาเรียก
ใช่
แขกรอ
ขอรัดคิว
ขอรัดคิว จะดีพอดีสมมาตรเนี่ยขึ้นไปร้องเทพธิดาผ้าสิ้นของเสรี
อ๋อ
อ๋อ
ตอนแรกร้องธรรมดาเราก็ฟังธรรมดาแหละ เราก็นั่งอยู่ใกล้ทางขึ้นเวทีไง พอมันออกท่อนแยกสิแม่ดอกบัวที่อยู่ไหน สะโอ้โหเราหันเลยเว้ย
หันทำไมอาจารย์
เสียงเขา
หันดูคนร้องเลย
ว่าใคร
ว่าใครเป็นคนร้องเพลงนี้
ทำไมถึงหันดู
เสียงไง
มันร้องถึงไงเราถามเองอยากดังบ้าง เท่านั้นแหละจากที่มันนั่งอยู่นั้นมันคานลงมากราบหัวเข่าแล้ว
แล้วพูดว่า
อยากครับอาจารย์
ใครก็อยากดังนะอาจารย์แล้วหลังจากนั้น
หลังจากนั้นเราบอกขอเวลา2 เดือนอาจารย์แต่งเพลงเดือนหนึ่ง แล้วก็อีกเดือนหนึ่งไปอัด2 เดือน
แล้วตอนนั้นเขารู้ไหมว่าอาจารย์คือ นักครูแต่งเพลงหรือว่ารู้แค่เป็นตลกเฉยๆ
รู้ รู้
อ๋อรู้ด้วยว่าเป็นครูแต่งเพลงอ๋อ
รู้เป็นครูแต่งเพลง
เพลงที่อาจารย์แต่งก็มีเยอะ
เนอะ
ทำไมถึงเลือกเพลงจำใจชั่วให้สมมาตรเป็นคนร้อง
ฟังเสียงแล้ว มันร้องแนวไทยเดิมกลายดี ได้ดี เสียงมันไปไง
เขาเรียกภาษาเขาเรียกโหนเสียงได้
ใช่ใช่
โหนเสียงได้ไปถึงไอ octave ของเสียง ใช่ไหมครับ
ถ้าสูงเขาก็ขึ้นสูงได้
ใช่
จะต่ำเขาก็ต่ำได้
ใช่
สูงก็สูงได้อีก
เสียงมันไม่บอก
ก็นี่ไงแม่ดอกบัว
แล้วที่ไปที่มาของเพลงจำใจชั่วเนี่ย
ทำไมถึงแต่งเพลงนี้ได้
มาได้ยังไงครับอาจารย์
อย่างแม่สาวลูกสวยอาจารย์ก็ไปเจอแม่สาวลูกสวยและจำใจชั่วเนี่ย
ก็คือไอ้คำพูดเนี่ยมันเป็นคำพูดที่พวกผู้ชายเราว่าผู้หญิงหากินผู้หญิงหาตังค์ผู้หญิงอะไร พูดกันอยู่เสมอว่าผู้หญิง มักจะโดนพูดอย่างนี้
อ๋อ
ดูถูกเหยียดหยาม
ดูถูก
เป็นคำดูถูกว่าโอ้ผู้หญิงทำงานโอ้ผู้หญิงอย่างนี้นะ
นั่นแหละ เพราะไอ้เพลงนี้มันเป็นเพลงเห็นใจผู้หญิงอย่างนั้นไง
เพราะว่าเนื้อเพลงว่าผู้หญิงขายตัวนั้นใครว่าชั่วเสมอเพราะว่าอาจารย์เนี่ยเวลาแต่งเพลงอะไรต้องไปสัมผัสถึงจุดตรงนั้นแล้วตอนแต่งเพลงนี้เข้าไปเลยใช่ไหมฮะ
ใช่
เข้าไปไหน
เข้าไปแต่งเพลง เข้าไปแต่งเพลง
อ๋อเข้าไปแต่งเพลงใช่ไหม ทำไมน้องไม่แต่งงาน
มันหนักกระบาลเสมอไร
จะคองโสดความสาวให้หนาวใจ
มึงจะทำไมกูละเนาะ
ก็เดียวก็แก่เกินการ
กูชักรำคาญมึงและไอ้บ้า
ใครจะมาเมียงมองและไม้ตา
กูบอกว่ารำคาญ
แต่งงานเถิดน้อง
กูจะไปฟ้องเมียมึงที่บ้าน
เดี๋ยวตายไปยมพบาลไม่สงสาร
กูชักรำคาญมึงแล้วสิน้อง
ทำไมน้องไม่แต่งงาน
เอ๊ะเดี๋ยวฟาดกับบาลมึงเสียด้วยมอ
รูปร่างของพี่ก็ดีพอ
ก็ช่างพ่อปะไร
ช่างแม่อะไร
อะไรแล้ว
เฮ้ยบ้าเหรอสวัสดีครับท่านผู้ชมครับตอนนี้ก็เป็นเพลงแปลงนะครับ ชื่อเพลง
ชวนน้องแต่งงาน
นะครับต้องขอขอบคุณอาจารย์ดากี้ขี้เมา
หรือว่าอาจารย์ไพฑูรย์ขันทองเป็นคนประพันธ์เพลงนี้ขึ้นมาให้คุณต้องเกรียงไกรกรุงสยามร้องจนโด่งดัง
ส่วนเพลงนี้นะครับเป็นเพลงแปลงแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่หน่อยเชิญยิ้มนะครับแล้วก็พี่กระรอกเชิญยิ้มด้วย
ครับผม
นะครับเมื่อกี้โทรสายสดๆให้เราร้องแล้วเราก็จำเอามาร้องสดๆเลย
ถ่ายทอดเลยนะ
ถ่ายทอดสดๆเลยนะครับต้องขอโทษด้วยนะครับอาจจะมีมึงกูบ้าง
หยาบคาย
หยาบคายบ้างนะครับทะลึ่งตึงตังไปบ้างอาจจะมีคำว่าพ่อคำว่าแม่อะไรเงี้ยซึ่งมันเป็นอรรถรสของเสียงเพลงนะครับ
มันได้สนุกสนาน
เอาไว้เป็นลูกตบของตลก
ใช่
นะครับต้องขอขอบคุณด้วยนะครับ
ทำไมน้องใหม่แต่งงาน
หาผัวไม่ได้หาผัวไม่ได้
จะบ้าไง
อะไร
ทำนอง
มันหาไม่ได้
หาผัวไม่ได้
จะหาได้ก็แต่งไปแล้ว
เพลงรักริมร้านมาร่วมสืบสานเพลงลูกทุ่งไทย